สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออสชาแนลนะคะ ค่ะมาทานมื้อ เช้ากันค่ะ มื้อเช้าของยายติ๋มก็กาแฟกับซีเรีย เดี๋ยวกลับไปจะไปลอง จะไปลองกาแฟของลุงพล เพราะว่า ยายติ๋ม ทำไมไม่ไม่ให้ส่งมา เพราะว่า มันมีกาแฟบางอย่างนะฮะ ที่ผสมอะไรบางอย่างเราไม่รู้ เขาไม่ให้ผ่าน เพื่อนเคยส่งมา เขาไม่ให้เขาไม่ผ่านเขาไปทิ้งขยะหมดเลย อืม ยายติ๋มก็กลัวเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปลองดูว่า แต่ถ้าเกิดว่า เราเอามากินเองเนี่ยนะ เอามาไม่เท่าไหร่เนี่ยก็คงจะได้ นะ วันนี้ก็ อืม วางก็ดูดูตรงนู้นตรงนี้ แล้วหยุดดราม่าเรื่อง บ้านอะไรนะหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรนะป้าก็ตั้งไว้ เออ แล้วก็ หยุดดราม่ามาเนาะ จะเป็นแผนหรือไม่แผนก็คิดว่า คิดไปทางที่ดีทำให้ YouTube หลายคนมามีคอนเทนต์ต่อนะฮะ อืมเราคิดไปทางที่ดีนะ เพราะว่า มันก็เป็นผลดีกับ กับกับ YouTube นะพูดว่า ป้าแกไม่สะทกสะท้านอะไรหรอกเพราะว่าแกรู้เกมหมดจะเป็นแผนหรือไม่แผนเนาะ ก็ไปดูไอ้ข่าวเนาะเรา ก็ไปติดตามข่าว สองสามวันนี้ลุงลุงตู่ ลาออกแล้วใช่ไหม แล้วก็ใครจะเป็นนะนายก อืม ถ้าวันนี้เขาโหวตนายกกันนะฮะ ถ้าเกิดพิธาไม่ได้ลุกฮือขึ้นอีก อืม พิธาเขาก็โอเคนะยายติ๋มก็อยากจะได้นะแต่ว่า ยายติ๋มไม่เห็นด้วยกับเรื่องไอ้แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไปลดอะไรต่ออะไรโอ้ ใคร ว่าใครอะไรต่ออะไรนะ กฎหมายไปลดไปลดอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไอติ๋มฟังเมื่อวานเนี้ยก็ก็ก็ไม่เห็นด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าใครอยากจะให้คนที่เขาทำธุรกิจอ่ะ เข้ามาทำ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความไม่โกงไม่กิน ไม่คอร์รัปชัน มันจะมีไหมประเทศไทย อืม ยายติ๋มจะทำได้ เห็นไหม บ้านเรานะถ้าเกิดว่าไม่คอร์รัปชันนะ ถนนเททองได้ เนาะ อืม ใครมาก็ตอนแรกก็ดีหมด ตอนหลังๆก็ เละเทะ อืม แต่ คนไม่ไม่รู้นะ ว่าเออตอนรุ่งรุ่น ประยุทธ์เขาสร้างอะไรบ้างเออพอแกออกแล้วเออเขาถึงได้มามาเปิดเผยว่าแกทำอะไรบ้างอะไรบ้างแกก็ทำเยอะนะ อืม ก็ทำเยอะนะ เออ เนาะ ก็ แล้วแต่ว่า อำนาจเนาะ คนหลายคนแล้วก็เออมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจ พอมีอำนาจแล้วก็ ถ้าใช้อำนาจนะ กฎหมายนะถ้าใช้ กฎหมายอะกฎหมายดีแต่ว่าคนที่ถือ อ่ากฎหมายน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เที่ยงตรง ทุกคนไป ก็เหมือนคดีอ่า คดีของลุงป้าเนี่ยเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะ ตัวตุ่นนะ ลุงป้าก็ไม่ได้โดนคดีนี่หรอก บอกเลย เพราะรวมเขาก็คิดว่าลุง ลุงรู้นู่นนี่นั่น ก็อยากจะกำจัด ประเทศไทย ถ้าไม่มีคอร์รัปชันนะบอกได้เลยนะเทียบกับ ประเทศอื่นประเทศไทยนั้นจะถนนเททองได้เลย ประเทศออสเตรเลียเนี่ย เขาทำถนนหนทางนะ ประเทศเขานะ ใช่ภาษีมันแพง เขาเก็บภาษีแพง เก็บภาษีอะแล้วแต่รายได้ที่ ที่เราได้รับ แต่ประเทศเขาน่ะกว้างกว่าประเทศไทยนะสี่สิบเท่า กฎหมายเขาคือเป็นกฎหมาย อืม แล้วก็ แฟนชั่นน่ะ เขาทำไมให้ได้อะแฟนชั่นให้กับคนแก่ เดือนหนึ่งตั้ง สามสี่หมื่น นะฮะเขาทำไมให้ได้ ช่วยเหลืออย่างอื่นอีกรักษาฟรีอีก รักษาฟรีนะที่นี่ สวัสดิการ ไม่มีไม่รักษามีเอกชนก็มีค่ะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดว่า ไปรักษาไอ้ทั่วไปเนี่ยก็รักษารัฐบาลไม่ได้เสียตังค์ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ดูข่าวดูไอ้ ติดตามน้องยายติ๋ม รักน้องตอง แกไม่สบายเนาะ ไปผ่าตัดก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ปาริจิตคุ้มครองให้ น้องปลอดภัย อืม แล้วก็ ก็โชคดีเนาะที่เอ่อของคุณล้อมไปด้วยเนาะ ลุงหว่างแกก็ ไปเฝ้าด้วย ลุงหว่าง เยอะ อะไร เอฟ ซี บางคนก็ไป คอมเมนต์ว่าแกนี่นั่นโอ้ยจะไปว่าแกเลย ยายหว่างสงสารแก คิดไปคนเรานะคิดไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าแกเถียงแกดื้ออะไรเงี้ย คิดไปทางที่ดีนะแกเป็นผู้ชายนะฮะ เป็นผู้ชายเลี้ยงลูกมาสามคนเนี่ยโอ้โห ยายติ๋มนะเป็นผู้หญิงนะ ยายติ๋มเลี้ยงลูกมาสองคนเนี่ยยายติ๋มก็แทบจะแย่ กว่าลูกจะกว่าเราจะเดินผ่านตรงนั้นมาได้เนาะ โอ้ยแกนี่ ยิ่งได้เห็นแกเล่าเนาะ เดี๋ยวว่ายายติ๋มมีไลน์แกนะเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีไลน์ก็คุยแกว่าเออ ก่อนนะ สามร้อยบาทก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำไป แกก็ต้อง เก็บกระเบียบกระเสียน อันนี้ ลูกเขารักนะฮะ ยายติ๋มเอามาต้มบ้านเราเขาจะคั่วเอาเนาะ กว่าลูกจะโตได้ ก็มีคนชอบนะน้องตองมี มีคน รักเยอะ เนาะยายติ๋มคนนึงอ่ะ มีคนรักชอบเพราะว่าเด็กคนนี้นะมีดีในตัว มีดีในตัวจริงๆ มี มีเสน่ห์ ซื่อ เนาะ ความที่แบบว่าลุงลุงแกแบบว่าลุงลุง หว่างนะแกเลี้ยงลูกมาโดยแกไม่ได้สอนน่ะ แกคิดว่าแกไม่ได้ แทบจะไม่ได้สอนนะไม่เวลาไม่มีเนาะ น้องตองแกต้อง ต้องเรียนพิเศษเนาะเพราะว่าแกก็มัวแต่หาเงิน ลูกสามคนนะฮะโอ้โหไม่ใช่ ทีอะแกก็ดูหัวข้อแกเหอะแกมีอะไรเหมือนกูเป็นคนเก็บกดอ่ะ อืม เราก็มองไปทางทางทางบวกเนาะมองทางที่ดี ยายติ๋มก็ ให้แล้วไม่มีข้อแม้คนเราเนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ อืม ยายติ๋มอ่านข้อความของคุณล้อมเมื่อเมื่อคืนนี้ คนเข้าไปดูนะ หมื่นกว่าคน คนคอมเมนต์ มากมายอืม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ คนเราเนาะ เป็นมนุษย์ด้วยกันก็ เกื้อกูลหนุน จุนเจือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ ก็ วันนี้เราวันนี้ติ๋มตื่นแต่เช้าไหว้เจ้าที่ นะคะ อืม แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าทุกท่านนะคะที่ว่าเข้า แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปให้ยายติ๋มนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายติ๋มด้วยนะคะ แล้วก็ดูก็ อ่า ห้าหรือสิบนาทีดูให้ยายติ๋มหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่าเวลาของยายติ๋ม ชั่วโมงของยายติ๋มน้อยมาก เพราะยังไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเราจะไปไลฟ์สด อืม ยายติ๋มไม่รู้ว่าจะทำไงนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ